แม้แต่ MrBeast เองเนี่ยยูทูบเบอร์ที่ดังที่สุดในโลกก็ยังเจอเรื่องดราม่าเลยล่ะครับ เมื่อเขาทำคลิปไปสร้างบ่อน้ำ100 บ่อที่แอฟริกา ช่วยเหลือคนที่นั่นให้เขาได้มีน้ำสะอาดไว้ใช้ดื่มกินนะฮะ แต่ว่าดันเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมาเฉยเลย งานนี้เนี่ยทำเอาชาวเน็ตหัวจะปวดกันหลายคนครับ จนต้องหาอะไรมาช่วยฮิวใจกันเลยอะซึ่งแน่นอนว่าจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก People Park Community Mall ใจกลางอ่อนนุชที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์สุดๆ เดินทางสะดวกมีกิจกรรมให้ทำเยอะจัดๆ ร้านเฟี้ยวๆอีกเพียบ แถมเป็นพื้นที่ pet friendly ด้วย ใครๆก็ไปได้ครับ เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวของจริงเลย ยิ่งเดือนธันวาคมนี้เนี่ยเตรียมเคลียร์คิวรอกันไว้ได้เลย เพราะว่าเขาขนกิจกรรมมาเพียบใน People Fest 2023 ตอน Once Upon a Time ที่จะพาทุกคนย้อนวัยกับการตกแต่งด้วยเรื่องราวของนิทานคลาสสิก และที่สำคัญคือเทศกาลอาหารและดนตรีตลอดทั้งเดือนธันวานำทีมโดยสาระตั้มและร้านอาหารอีกโคตรเยอะ วันที่ 16 ธันวาคมเนี่ยเขาจะมีกิจกรรม People Rainbow Runway รอบ final ฮะ พร้อมด้วยฟรีคอนเสิร์ตจากพัชชา เทพสามตา และวงเรสปิน ส่วนวันที่ 22 กับ 23 ธันวาเนี่ยสายแฟร์สายตามล่าของ rare ต้องห้ามพลาดเลยเพราะว่าเขาจะเปลี่ยนทั้งพื้นที่ให้เป็นตลาดนัดของชาววินเทจวินใจ มีกิจกรรมประมูลเสื้อวินเทจด้วยอย่างเฟี้ยว มีหุ่นยนต์อันเฟดมาให้ถ่ายเล่นกันด้วยแหละครับ ที่แบบว่าถ่ายแล้วมันจะ slow slow เหมือนที่เซเลบฮอลลีวูดเขาถ่ายกันอะเดินกันเพลินๆพร้อมฟังเพลงจากศิลปินสุด cool โพลีแคทโรสลินและเดอะมูสบอกเลยว่ามันแน่นอนฮะงานนี้ เปิดให้จองโต๊ะแล้วด้วยนะครับ รีบทักไลน์ Official @People Park กันไปได้เลย และปิดท้ายด้วยกิจกรรมเขาดาวที่จะมาทำให้ถนนอ่อนนุชลุกเป็นไฟ กับคอนเสิร์ตจากวงเคลียร์วงซิลและศิลปินจาก Win Entertainment อันนี้เนี่ยก็เปิดให้จองโต๊ะแล้วด้วยเหมือนกัน ราคาเริ่มต้นแค่ 4 คน 1,500 บาทเอง รีบทักไปจองโต๊ะกันด่วนๆเลยนะที่ Line Official @People Park และพิเศษสุดๆเลยนะครับ อันนี้เนี่ยลูกค้าเพิ่งแจ้งมาเลยว่าถ้าใช้โค้ด LuckFast ตอนจองโต๊ะเนี่ยจะได้ราคาแบบ Early Bird ด้วย ซึ่งก็คือลดไปแล้วอย่างน้อยๆ300 บาทอ่ะรีบไปใช้โค้ด LuckFast กันเยอะๆนะ งานเนี่ยคุ้มจัดๆและเดือนธันวาคมของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป อ่ะมาที่เรื่องของเรากันต่อครับ คือ MrBeast เนี่ยหรือว่านายจิมมี่โดนัลด์สันเนี่ยครับเขาเป็นยูทูบเบอร์ที่ดังที่สุดในโลกเลย มียอด sub ถึง 210 ล้าน sub อะครับ แถมแต่ละคลิปที่แกลงเนี่ยก็คือ 100 ล้านวิวบวกๆกันหมดเลยอะดังมากๆ โดยแกเนี่ยจะทำคลิปแนว challenge มั่งแหละ เล่นเกมมั่งแหละ แจกเงินมั่งแหละ หรือแบบว่าที่มีข่าวออกมาให้เห็นกันก็คือคลิปช่วยเหลือสังคมเนี่ยแหละครับ อย่างเช่นอ่ะช่วยคนที่เขาเป็นต้อกระจก 1,000 คนให้กลับมามองเห็นหรือว่าซื้อเครื่องช่วยฟังให้คนหูหนวก 1,000 คนอ่ะหรือแบบว่าซื้อแขนขาเทียมให้กับคนพิการ 2,000 คนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วคลิปเหล่านั้นเนี่ยคนดูก็ชื่นชอบกันหนักมาก คอมเมนต์กันเป็นแสนๆเลย ทีนี้เนี่ยล่าสุดนะครับ MrBeast เนี่ยเขาก็ทำคลิปช่วยเหลือสังคมออกมาอีกอันหนึ่งฮะ ชื่อคลิปว่าผมสร้างบ่อน้ำ100 แห่งในแอฟริกา โดยในคลิปเนี่ยครับเขาก็พาไปดูนะฮะว่าที่แอฟริกาเนี่ยมีหลายพื้นที่เลยที่เขาอยู่ห่างไกลจากแหล่งน้ำขาดแคลนน้ำต้องเดินไปตักน้ำกันไกลเป็นกิโลกิโลอะไรเงี้ยเพื่อเอาน้ำมาใช้ แถมน้ำที่ได้เนี่ยก็ยังเป็นน้ำที่ไม่ได้สะอาดด้วยครับ เด็กกินเข้าไปก็เป็นโรคเป็นอะไรกัน MrBeast เนี่ยเขาก็เลยเอารถเนี่ยฮะมาเจาะดินทะลุไปจนถึงชั้นที่มันมีน้ำอะครับ แล้วก็ ต่อท่อส่งน้ำจากใต้ดินขึ้นมาใส่แท้งหรือว่าทำเป็นปั๊มน้ำเอาไว้ครับให้คนที่นั่นเนี่ยเขาสามารถที่จะกดน้ำเนี่ยมากินมาใช้กันได้ตลอดเลยนอกจากนี้ครับพอ MrBeast เนี่ยเขาไปที่ไหนก็ตามนะแล้วเขาเห็นว่าที่นั่นเนี่ยขาดแคลนอะไรเขาก็จะหามาเติมเต็มให้อย่างพวกอุปกรณ์การเรียนอย่างนี้จักรยานอย่างนี้หรือแบบว่ามันมีหมู่บ้านหนึ่งอ่ะที่สะพานมันเก่าทรุดโทรมและใกล้จะพัง MrBeast เขาก็สร้างสะพานใหม่ให้เลยครับหนเนี่ยเทปูนเรียบร้อยเลยจากที่แต่ก่อนเป็นสะพานไม้อ่ะโดยในคลิปเขาเนี่ยก็บอกด้วยครับว่าคุณคงคิดว่าการมีผลกระทบที่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยคงต้องใช้ทรัพยากรและเงินทุนจากภาครัฐขนาดใหญ่แต่มันไม่จริงเลยการแก้ปัญหาเรื่องนี้เป็นไปได้เป็นสิ่งที่มวลมนุษยชาติควรทุ่มเทเพื่อแก้ไขและก็ก่อนจบคลิปเนี่ยแกก็บอกด้วยครับว่าบ่อน้ำ100บ่อที่ได้สร้างไปในคลิปนี้เนี่ยจะเปลี่ยนชีวิตคนมากมายแต่ยังไม่พอเขาอยากให้ทุกคนเข้าไปที่เว็บไซต์ของเขาอันนี้เพื่อบริจาคเงินโดยเขาเนี่ยจะเอาไปสร้างบ่อน้ำแบบในคลิปเนี่ยครับเพิ่มทั่วโลกเลยซึ่งเขารู้นะว่ามันดูแปลกที่ยูทูบเบอร์ต้องมาทำเรื่องพวกนี้แต่ว่าต้องมีใครสักคนทำและถ้าไม่มีใครทำเราจะทำเอง นะฮะ โดยในเว็บไซต์ Beast Philanthropy เนี่ยที่เขาให้คนมาบริจาคเนี่ยครับก็เขียนอธิบายไว้ว่าน้ำสะอาดเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องมีเพื่อความอยู่รอด Beast Philanthropy มุ่งมั่นที่จะทำให้ชุมชนต่างๆทั่วโลกสามารถเข้าถึงทรัพยากรอันมีค่านี้โดยการระดมทุนและสร้างบ่อน้ำที่จะจัดหาน้ำดื่มที่สะอาดและปลอดภัยให้กับผู้คนนับหมื่นทั่วโลกหนึ่งบ่อที่เขาสร้างเนี่ยจะสามารถช่วยคนได้ 300,000 ถึง 500,000 คนทั่วทั้งแคเมรูน เคนยา โซมาเลีย อูกันดา และซิมบับเว ตลอดชีวิตของพวกเขานะซึ่งมีคนอีกประมาณ 2,000 ล้านคนทั่วโลกที่ไม่สามารถเข้าถึงน้ำดื่มที่สะอาดและปลอดภัยได้ เราต้องการความช่วยเหลือจากคุณในการแก้ปัญหานี้ การบริจาคแต่ละครั้งในหน้าเว็บนี้เนี่ยจะช่วยให้ Beast Philanthropy ร่วมมือกับองค์กรท้องถิ่นที่ได้รับการตรวจสอบอนุมัติทั่วโลกเพื่อบรรลุเป้าหมายนี้ บ่อน้ำแต่ละบ่อที่กองทุนบีทนี้เนี่ยรวบรวมเงินสร้างขึ้นมาได้อะมันจะผลิตน้ำดื่มหลายพันลิตรให้กับคนที่ต้องการ อย่างที่เขาพูดกันทั่วแอฟริกาว่าน้ำคือชีวิต ดังนั้นโปรดช่วยให้เรามอบชีวิตให้กับผู้คนที่ต้องการมันด้วย โดยล่าสุดเนี่ยยอดบริจาคการสร้างบ่อน้ำในแอฟริกาเนี่ยครับก็คือมีคนบริจาค 15,540 คนไปแล้ว ยอดเงินรวมทั้งหมดเนี่ยก็ 418,577 ดอลลาร์ครับหรือว่าตีเป็นเงินไทยก็ 15 ล้านบาทแล้วล่ะฮะที่มีคน donate ไปนะ ซึ่งใต้คอมเมนต์ในคลิปนั้นเนี่ยของ MrBeast เนี่ยก็คือมีคนชื่นชมเขากันใหญ่เลยฮะบอกว่าเขาเนี่ยเป็นตำนานอย่างแท้จริงทำให้หลายคนเนี่ยซาบซึ้งน้ำตาไหลจากความที่แบบว่ามีน้ำใจของเขาอ่ะบาบาครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยมันก็มีบางคนนะฮะที่คอมเมนต์ไว้ด้วยบอกว่า MrBeast เนี่ยทำในสิ่งที่รัฐบาลท้องถิ่นเขาไม่ทำเพราะรัฐบาลนั้นน่ะโง่และโกงกินมากเกินไป และถึงแม้ว่ามันจะดูเป็นเรื่องราวดีๆนะที่น่าจะมีแต่คนชื่นชม แต่กลับกลายเป็นว่ามันทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมาครับ โดยเฉพาะจากนักเคลื่อนไหวและก็นักข่าวชาวเคนยานะฮะซึ่งพวกเขาก็ได้แสดงความกังวลในเรื่องของผลกระทบที่ไม่ได้ตั้งใจ จากการกระทำของ MrBeast เนี่ยแหละฮะ อย่างผู้ก่อตั้ง Face Africa เนี่ย องค์กรที่ขับเคลื่อนเรื่องเกี่ยวกับน้ำสะอาดที่เขาพยายามจะสร้างการเปลี่ยนแปลงและความตระหนักรู้เรื่องปัญหาน้ำสะอาดเนี่ยครับทั่วบริเวณตอนใต้ทะเลทรายซาฮาราในแอฟริกานะ เขาก็ทั้งแสดงความไม่พอใจและก็ความเข้าใจผสมกันเลยแหละครับ โดยเขาบอกประมาณว่าฉันทำสิ่งนี้มา 15 ปีแล้วแต่เราประสบปัญหาในการทำงานต่อไปเพราะเรื่องเงินทุนความตระหนักรู้ แล้วในชั่วข้ามคืน คนคนนี้ก็เดินเข้ามาผู้ชายผิวขาวที่มีแพลตฟอร์มใหญ่โตและทันใดนั้นเขาก็ได้รับความสนใจทั้งหมดไปซึ่งมันค่อนข้างน่าหงุดหงิดแต่มันก็เข้าใจได้ถึงธรรมชาติของโลกนี้เธอยกย่อง MrBeast ครับที่ให้ความสำคัญกับความต้องการน้ำสะอาดนะแต่เธอก็เตือนว่าปัญหาคือเรื่องของความยั่งยืนการไปติดตั้งบ่อน้ำแบบนั้นเนี่ยมันก็เรื่องหนึ่งแต่อีกสิ่งหนึ่งเนี่ยก็คือเราต้องกลับไปดูทุกๆ3ปี4ปี5ปีหลังจากนี้ว่าบ่อน้ำพวกนั้นเนี่ยมันยังใช้งานได้อยู่ไหมและก็บอกด้วยครับว่า Face Africa เนี่ยทำงานในพื้นที่ที่มีบ่อน้ำพวกนี้แหละแต่ว่ามันพังไปถึง 60% แล้วและผู้คนก็ต้องกลับไปดื่มน้ำจากห้วยเหมือนเดิมเพราะว่าไม่มีโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการติดตามผลการบำรุงรักษาและการซ่อมแซมและเขาก็บอกด้วยครับว่าหวังว่าความพยายามในการสร้างบ่อน้ำพวกนี้อย่างดีของ MrBeast เนี่ยมันจะดีไปจนถึงโครงสร้างพื้นฐานด้วยนะ นะฮะนอกจากนี้เนี่ยนักเคลื่อนไหวที่มีชื่อเสียงนะครับโบนิเฟสมวังกี้เนี่ยก็ทวีตข้อความเปรียบเทียบการกระทำของ MrBeast กับรัฐบาลเคนยาไว้ด้วยครับว่าเราเป็นประเทศที่น่าอับอายและน่ากลัวทุกๆ5ปีเราจะมอบเงินช่วยเหลือค่ารถยนต์ให้สมาชิกรัฐสภาและวุฒิสภาที่ได้รับการเลือกตั้งใหม่จำนวน 33,000 ดอลลาร์เติมน้ำมันให้รถเหล่านั้นทุกเดือนแต่กลับไม่มีเงินที่จะเจาะพื้นดินให้คนของเราเนี่ยนะเราเป็นประเทศขอทานที่ปกครองโดยมหาเศรษฐีหลายคนและไม่ใช่แค่นี้ครับแต่คือคนที่มีชื่อเสียงอีกหลายคนเนี่ยเขาก็ออกมาแสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันครับอย่างเช่นนักข่าวอิสระเฟอร์ดินานด์โอมอนดี้เนี่ยก็บอกครับว่ามันเป็นเรื่องน่าอายที่ให้ยูทูบเบอร์นั่งเครื่องบินเจ็ตไปทัวร์การกุศลที่เคนยาและทำในสิ่งที่ภาษีของเราควรจะทำเสร็จสิ้นไปตั้งแต่หลายปีก่อนแล้วหรืออย่างสื่อต่างประเทศเองเนี่ยก็มองด้วยครับว่านักเคลื่อนไหวที่ไม่พอใจ MrBeast เนี่ยเพราะว่ารำคาญที่ชายผิวขาวเป็นคนเข้ามาแก้ไขปัญหาและมองว่าประเด็นหลักของความขัดแย้งตรงนี้เนี่ยก็คือโครงการของ MrBeast เนี่ยมันไปบดบังความพยายามอันยาวนานขององค์กรในท้องถิ่นและนักเคลื่อนไหวที่พวกเขาเนี่ยทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อยเพื่อเป้าหมายเดียวกัน นะฮะซึ่งปฏิกิริยาพวกนี้เนี่ยก็ทำให้แฟนๆของ MrBeast บางคนนะครับมองว่ามันเป็นเรื่องที่ไร้สาระมากเลยนะที่พวกนักเคลื่อนไหวเขาไม่พอใจกันเนี่ยก็เพราะว่า MrBeast สามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ด้วยเงินแค่เล็กน้อยแถมยังใช้เวลาน้อยมากๆด้วยคือทั้งรวดเร็วแล้วก็ราคาถูกกว่าเลยอ่ะมันยิ่งเน้นย้ำให้เห็นเลยว่าองค์กรหรือวิธีที่เขาใช้กันอยู่เนี่ยมันไร้ประสิทธิภาพแค่ไหน ซึ่งทาง MrBeast เองเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่ารู้อยู่แล้วด้วยครับว่าถ้าเกิดว่าเขาทำคลิปนี้ออกมาเนี่ยเขาต้องเจอกับกระแสต่อต้านนะหรือว่าโดนวิพากษ์วิจารณ์จากคนบางกลุ่มอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าในวันที่เขาลงคลิปนี้ไปเนี่ยเขายังทวีตเอาไว้อยู่เลยครับว่าผมรู้อยู่แล้วว่าจะถูก cancel เพราะผมอัปโหลดวิดีโอช่วยเหลือผู้คนและผมยืนยันอย่างชัดเจน 100% ว่าผมไม่แคร์ผมจะใช้ช่องของผมเพื่อช่วยเหลือผู้คนตลอดไปและจะพยายามสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ชมของผมด้วยเช่นกัน นะฮะซึ่งนี่เนี่ยก็เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับคลิปล่าสุดของ MrBeast เขานะแล้วเพื่อนๆเองนะครับฟังมาจนถึงตรงนี้แล้วคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างมองว่ามันควรจะเป็นหน้าที่ของรัฐบาลเขาในการจัดการเรื่องพวกนี้หรือมองว่าที่ MrBeast ทำเนี่ยมันดีแล้วใครช่วยอะไรได้ก็ควรจะช่วยกันไปก็ยังไงเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลยครับสำหรับวันนี้ไปละฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรกด Subscribe LuckFast เอาไว้ด้วยนะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกิดขึ้นผมรักนะครับจะนำมาสรุปให้คุณตั้งแต่ต้นจนจบแบบครบๆภายในเวลาไม่กี่นาทีเองครับกด Subscribe LuckFast กันเอาไว้ได้เลยสำหรับวันนี้ไปละฮะเจอกันใหม่บ๊ายบายครับ